สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาในเดือนนี้นี่ดาวเรียงตัวกันสวยนะ ต้นเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ภพลาภะเป็นเจ้าเรือนลาภะและเป็นเกษตราธิบดีนะครับ เริ่มวันที่สามกันยานะครับ กันยาเนี่ย เริ่มต้นเดือนมาดาวพระเกตุนะเข้าสู่ภพกรรมะนะสู่ภพการงาน อันนี้ถือว่าดีนะ รูปดวงสวยได้ดวงเขาเรียกว่าจตุสไดนะจตุสไดแม่ธาตุซะด้วยนะจตุสไดคืออะไรนี่ลัคนาอยู่นี่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีดาวเสาร์ อ่ามฤตยู และนี่ครับ ดาวพระเกตุเข้ามาเนี่ย ก็คือจตุสได นะแกนหลักทวารทั้งสี่มีดาวอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สามกันยายนนะครับ ดาวพระเกตุเข้าปั๊บหกกันยาครับ ดาวอังคารดาวการเงินเข้าสู่ภพวินาศแต่เป็นมหาจักรนะอันนี้ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนวินาศเขาเป็นเกษตรอยู่ นะครับ เขาเป็นเกษตรอยู่ฉะนั้น ตรงเนี้ยไม่ได้เสียหายนะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ เป็นช่วงของเวลาของการเก็บเงินเก็บทอง นะครับ เพราะว่ายังไงดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรในช่วงต้นเดือนนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย พอวันที่แปดครับ อันนี้สำคัญที่สุด แปด กันยายนดาวพระศุกร์ครับ ดาวประจำตัว นี่โคจรเข้ามาเป็นเกษตรในเรือนตัวเองทีนี้ละสวยงามนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่วันที่แปดกันยายนตัวตนก็เป็นเกษตรนะครับ และก็ได้ณระอุดมเกณฑ์นะณระคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัสชะตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภาดาวศุกร์ดาวตัวเองเป็นเกษตรนั้นดีอยู่แล้ว แถมยังได้ตำแหน่งพิเศษคืออุดมเกณฑ์และในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวเรียงตัวกันสวยงามนะครับ อาทิตย์พุธศุกร์สี่หกเอี่ยวนะ อันนี้ถือว่าดีเพราะอะไร พระอาทิตย์เป็นประธานของจักรวาลนะครับ ถัดมาตามระบบสุริยะก็คือดาวพุธ ถัดมาก็เป็นดาวศุกร์ นะครับ ถัดมาก็เป็นโลกมนุษย์นะ โลกมนุษย์นี่หมุนทวนเข็มนะอันนี้ตามจักรราศีนะตามจักรราศีเนี่ยโลกเนี่ยหมุนทวนตามเข็มนาฬิกาส่วนดาวเนี่ยหมุนทวนเข็มฉะนั้นสังเกตเนี่ย ในช่วงต้นเดือนครึ่งเดือนแรก นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่ราศีสิงห์นั่นหมายความว่าหกโมงเช้าราศีสิงห์นะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นที่ราศีสิงห์ตอนหกโมงเช้าโดยประมาณนะทีนี้เห็นไหมเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองเป็นอย่างนี้ปั๊บพอใกล้เช้าปุ๊บเจออะไรก่อนเจอดาวศุกร์ ก็ท่านจะเห็นดาวศุกร์ส่องแสงระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าในช่วงเวลาเช้ามืด นะหรือที่เราเรียกว่าโบราณเขาเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์เห็นไหมนั่นคือดาวศุกร์อ่ะอยู่หน้าดวงอาทิตย์สามราศีศุกร์เพ็ญครับนะเพ็ญพอเพ็ญก็คือมีแสง นะเพราะได้รับแสงสะท้อนจากดาวอาทิตย์ฉะนั้นดาวศุกร์เพ็ญก็จะส่องแสงให้ท่านได้เห็นด้วยตาเปล่านะเขาเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์นะซึ่งโบราณเขาถือว่าเห็นดาวประกายพฤกษ์ก็มีโชคมีลาภมีโชคดีก็เนื่องด้วยดาวศุกร์เป็นตัวแทนของเงินของทองนั่นเองนะนะชาวลัคนาราศีตุลก็ถือว่าเห็นไหมทับลัคนาดูดีเลยทีเดียวนะได้จัตุก็เรียกว่าจัตุสไดเกณฑ์ด้วยก็ถือว่าสวยงามนะครับ สิบเจ็ดกันยาครับดาวพระอาทิตย์เข้าสู่เรือนวินาศลาภวินาศนะแต่ดาววินาศเป็นเกษตรฉะนั้นตรงนี้จบปัญหาจบเนื่องด้วยดาวพุธเขาเป็นเกษตรและมหาอุดไม่ว่าดาวอะไรจะเข้ามาจะเสียหายอะไรก็ตามเนี่ยดาวพุธเขาประคับประคองช่วยเหลือ นะครับฉะนั้นไม่เสียหายอะไรนะครับถือว่าเป็นช่วงดวงดีแล้ว หลักๆเลยก็คือดาวศุกร์ไว้ก่อนเพราะดาวศุกร์คือดาวประจำตัวเราเราไม่ต้องไปโดนไม่ต้องไปอยู่ที่ไหนให้วุ่นวายตัวเองอยู่กับตัวเองอยู่ในบ้านตัวเองฉะนั้นถือว่ามีความมั่นคงไม่กระทบใดๆยี่สิบแปดกันยาครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับยี่สิบแปดกันยาปลายเดือนปุ๊บดาวพฤหัสถอยหลังพักองศาจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกรได้ตำแหน่ง นี่ อ่าเป็นไงได้ตำแหน่ง ปทุมเกณฑ์นะครับได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์แล้วก็ได้จัตุสไดเกณฑ์ด้วยทีนี้แหละชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกว่าได้ตำแหน่งที่ดีหลายตำแหน่ง นะครับ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยถูกไหม เนี่ยแล้วดูดิดาวได้ตำแหน่งดีสวยงามฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายนนี่แทบจะเรียกว่า ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะครับดาวศุกร์ก็ตัวเองก็เป็นเกษตรดาวพฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเห็นไหมดาวตรงนี้ปลายเดือนจะตกเพราะวินาศไม่เป็นไรครับไม่เสียหายอะไรเพราะดาวพุธเขาเป็นเกษตร นะและเดี๋ยวพอ ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาที่ราศีตัวเองกับดาวเจ้าเรือนลาภะก็เข้าสู่เนี่ยก็ในเดือนตุลาคมถัดมาพูดง่ายๆชาวลัคนาราศีตุลกำลังเข้าสู่จุดเริ่มต้น คือทุกลัคนาราศีจะมีจุดที่เริ่มต้นของวงจรชีวิตนั่นก็คือเมื่อดาว โคจรเข้าสู่ราศีของตัวเองเห็นไหมตอนนี้เขามาอยู่ภพวินาศกันแล้วนะและเดี๋ยวพอเนี่ยดาวประจำตัวมาก่อนเลยเห็นไหมตั้งหลักตั้งตนตั้งตัวได้หลังจากนั้นเขาก็ทยอยเข้ามาอาทิตย์เข้ามาก่อนพออาทิตย์เข้ามาปุ๊บอังคารเข้ามาพุธเข้ามาทีนี้ดาวก็จะเดินหน้านำเราไปละทีนี้สวยงามนะครับลัคนาราศีตุลเนี่ยโชคดีเพราะอะไรดาวพฤหัสเนี่ย ปีนี้ปีหน้าเดินสวย นะเพราะอยู่ในภพที่สี่และภพที่ห้าถือว่าดีมากนะครับ แล้วเข้าสู่ภพที่ห้านอกจากเป็นปทุมเกณฑ์แล้วก็ยังเป็นนละอุดมเกณฑ์ด้วย นละคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเคราเห็นไหม ทั้งพฤหัส ทั้งเสาร์ ล้วนเป็น อุดมเกณฑ์ของราศีประเภทนละราศีนะใช่ไหม เยอะเอาง่ายๆตำแหน่งพิเศษของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเดือน กันยาตุลาไปเนี่ยเยอะเลยทีเดียวก็เรียกว่าชีวิตเริ่มต้นแล้วนะเริ่มต้นที่เข้าสู่โหมดของการที่เรียกว่า ทำอะไร ก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จหน้าที่การงานมีความมั่นคงทิศทางดูดีโอเคนะครับราหูไปอยู่มรณะนั่นดีอยู่แล้วนะราหูก็เรียกว่าเวลาตกภพร้ายเนี่ยมักจะให้คุณอ่าฉะนั้น ภาพรวมดวงชะตา ลัคนาราศีตุลในเดือนกันยาก็คือเริ่มเรียกว่าเดินเดือนแห่งการเริ่มต้นจริงๆมันเริ่มดีมาตั้งแต่สิงหาแล้วนะเพราะว่าสิงหาเนี่ยดาวเขาโคจรอยู่ในภพลาภะเยอะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นการเก็บตัวละเริ่มที่จะเก็บตัวเริ่มที่จะวางแผนเริ่มที่จะเขาเรียกว่าอะไรโอกาสมันเข้ามาก่อนพอโอกาสเข้ามาเก็บตัววางแผนคิดค้น อ่า พอเข้าตุลเนี่ยเข้าถึงตัวตนก็เริ่มต้นได้เนี่ยฉะนั้นเขาเรียกว่าเดือนกันยาก็เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นแล้วก็ตุลาพฤศจิกาไปเรื่อยๆก็ ดีแล้วครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งด้วยนะครับโชคดีครับ ตุลายังมีอะไรดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังอีกเยอะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ